สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับครูนะครับอาจารย์พนุพลโสมูลนะครับในสาระที่สองของวิชาสังคมศึกษานะครับแล้วก็วันนี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับก็คือพลเมืองดีของสังคมครับ ประเด็นที่เราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของหน้าที่ของพลเมืองดี คุณลักษณะของพลเมืองดีนะครับอุ้ยน่าสนใจมากนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วเราใช่หรือเปล่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนจะเข้าเนื้อหาสาระนะครับไปดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกันก่อนนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับเป็นมาตรฐานที่สองจุดหนึ่งนะครับคือเข้าใจและปฏิบัติตามหน้าที่ของการเป็นพลเมืองดี มีค่านิยมที่ดีงามและธำรงรักษาประเพณีและวัฒนธรรมไทย ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมไทยและสังคมโลกอย่างสันติสุขครับ ส่วนตัวชี้วัดนะครับก็จะเป็นเรื่องของการยกตัวอย่างและปฏิบัติตามสถานภาพบทบาทสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ในฐานะพลเมืองดีนั่นเองครับ เรียนวันนี้แล้วรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับก็มีอยู่สี่ประเด็นด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งนะฮะอธิบายความหมายและความสำคัญของพลเมืองดีได้นะครับสองนะครับวิเคราะห์คุณลักษณะของพลเมืองที่ดีได้นะครับสามนะครับก็คือนำเสนอแนวทางการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีได้นะครับและข้อสี่นะครับก็คือเห็นคุณค่าและประโยชน์ในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติและสังคมโลกครับ ถึงจุดนี้แล้วนะครับนักเรียนครับอยากให้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับว่าเอ๊ะพลเมืองดีเนี่ยนะครับมันมีหน้าที่อะไรบ้างนะช่วยบอกหน่อยเร็ว อ่าคนนี้นะครับบอกน่าสนใจมากทำตามกฎหมายครับอ่าใช่เลยครับคนนี้อะไรครับอ่าต้องมีคุณธรรมจริยธรรมโอ้นี้ก็น่าสนใจนะครับคนนี้บอกว่าอะไรครับ สืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยครับโอ้เยี่ยมมากฮะที่ตอบมาทั้งหมดเนี่ยใช่หมดเลยนะครับแต่แน่นอนที่สุดนะครับเวลาเราพูดถึงพลเมืองดีเนาะแล้วเราเป็นเด็กด้วยใช่ไหมครับมันก็จะมีเพลงเพลงหนึ่งที่อยู่ในหัวเราใช่ไหมฮะแล้วก็จะแวบขึ้นมาทุกครั้งเวลาเราพูดถึงเรื่องของพลเมืองที่ดีนะครับนั่นก็คือเพลงชื่อว่าอะไรครับ หน้าที่เด็กนะครับเพลงหน้าที่เด็กเนี่ยนะครับก็เป็นเพลงที่ประพันธ์ความร้องนะครับโดยชอุ่มปัญจพันธ์นะครับทำนองนะครับโดยครูเอื้อสุนทรสนานนะครับแล้วก็ขับร้องโดยอดีตคณะสุนทราภรณ์นะครับฉะนั้นก็เป็นเพลงที่อยู่คู่กับเรามาอย่างช้านานนะครับพูดถึงขนาดนี้แล้วนะครับก็น่าจะไปทบทวนเพลงนี้กันหน่อยนะครับอ่ะเราไปลองฟังเพลงนี้กันเลยครับไปฟังเพลงกันครับ เป็นยังไงบ้างครับฟังเพลงจบไปแล้วนะครับนักเรียนครับนักเรียนรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกดีรู้สึกหวนถึงบรรยากาศเก่าๆใช่ไหมครับว่าเอ๊ะตอนเด็กๆก็เคยร้องกันได้ใช่ไหมครับตอนนี้ก็เชื่อว่ายังร้องได้อยู่เนาะอ่ะคำถามครับฟังเพลงจบแล้วครูถามหน่อยนะฮะเพลงนี้ต้องการสื่อถึงเรื่องใดครับ อ่า ตอบได้ตรงใจมากนะครับนะนะครับบอกว่า ต้องการสื่อถึงเรื่องของหน้าที่เด็กที่ควรปฏิบัติอยู่ทั้งหมดสิบประการถูกต้องไหมครับแล้วก็คำถามต่อมาครับอยากทราบเพิ่มเติมหน่อยนะฮะว่านักเรียนคิดว่าจากบทเพลงนี้สะท้อนให้นักเรียนเห็นสิ่งใดครับ คนแต่งเพลงเขาต้องการให้เราเห็นสิ่งใดครับต้องการให้เรามีสิ่งใดเกิดขึ้นครับ อ่าค่านิยมของสังคมไทยนั่นเองนะครับว่าแบบเอ๊ะอย่างไหนที่เรียกว่าเป็นเด็กดีใช่ไหมฮะ อ่ะอีกสักคำถามหนึ่งนะครับอยากจะถามนักเรียนว่าแล้วในหน้าที่เด็กทั้งสิบประการเนี่ยนะครับนักเรียนเคยปฏิบัติข้อไหนบ้างไหมครับ โอ้คนนี้บอกเลยนะครับบอกว่านับถือศาสนานะครับโอ้โหเยี่ยมมากนะฮะนับถือศาสนาพุทธด้วยใช่ไหมโอ้เยี่ยมมากนะครับมีอะไรอีกครับอ่าประหยัดนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับคนนี้บอกซื่อสัตย์โอ้โหใช่เลยนะฮะเห็นไหมครับก็เราก็เคยไปทำมากันทุกคนนะฮะคนละข้อสองข้อนะครับครบสิบบางคนก็ครบสิบเลยนะครับสุดท้ายครับถามหน่อยครับ ถ้าเกิดเราปฏิบัติตามหน้าที่ทั้งสิบประการของเด็กแล้วเนี่ยนะครับอ่าเรารู้สึกยังไงบ้างครับอ่าโอ้โหคนนี้บอกเลยครับว่ารู้สึกภาคภูมิใจนะโอ้โหภาคภูมิใจเลยนะฮะเยี่ยมมากอ่ะอันนี้รู้สึกดีนะครับรู้สึกดีที่แบบดูเป็นที่ต้องการของคนทั่วไปนะครับโอ้สุดยอดมากนะครับสังเกตนะครับว่าเพลงนี้ก็จะสะท้อนเรื่องของค่านิยมเนาะที่อยากให้เด็กเป็นนะครับอยู่สิบเรื่องนะครับแล้วก็พอเด็กทำได้แล้วเนี่ยก็จะได้รับการยอมรับถูกต้องไหมครับอ่ะอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับนักเรียนครับสังเกตไหมครับอันนี้เราแค่พูดถึงเรื่องหน้าที่ของเด็กนะครับมีอยู่สิบประการด้วยกันถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของหน้าที่พลเมืองดีล่ะครับ มีอะไรบ้างเออใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่แค่เด็กนะเป็นพลเมืองเลยนะอ่ามีอะไรบ้างนะครับ ดูลุ่มลึกและหลากหลายมากนะครับฉะนั้นเอางี้ดีกว่าครับ ครูจะให้เวลานักเรียนนะครับไปศึกษาและรวบรวมข้อมูลนะครับเกี่ยวกับพลเมืองดีนะครับในประเด็นของหน้าที่พลเมืองดีนะมาสิบนาทีนะครับสิบนาทีนะครับเรารวบรวมจากไหนนะครับก็จากแหล่งการเรียนรู้นะครับที่เชื่อถือได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนของนักเรียนเองนะครับหรือว่าเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะครับรวมถึงอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนข้างๆก็ได้นะอ่ะเสร็จแล้วนะครับจดสาระสำคัญแล้วเรามาพูดคุยกันนะครับสิบนาทีพร้อมแล้วใช่ไหมครับจับเวลาครับ เป็นยังไงบ้างครับครบสิบนาทีแล้วนะครับครบสิบนาทีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอ่าโอเคพร้อมจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วนะนะครับมาที่คำถามข้อแรกกันเลยครับคำถามข้อแรกนะครับอยากจะถามนักเรียนว่าการจะเป็นพลเมืองดีได้นั้นนะครับนักเรียนคิดว่า ต้องประพฤติตนแบบใดครับ อ่าเป็นคนดีโอ้โหดีนี่มันกว้างไปนะขอแคบกว่านี้หน่อยนะครับอ่าคนนี้บอกว่าทำตามกฎหมายอ่าอันนี้ก็น่าสนใจคนนี้บอกอะไรครับปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามบทบาทหน้าที่เอออันนี้เริ่มขยายความมากขึ้นนะครับจากที่ตอบมาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวครูสรุปให้นะครับจากที่ตอบมาทั้งหมดนะครับเราก็อาจจะกล่าวได้ว่านะครับการจะเป็นพลเมืองดีได้นะครับต้องปฏิบัติถูกต้องเหมาะสมใช่ไหมตามสถานภาพบทบาทสิทธิเสรีภาพนะครับแล้วก็หน้าที่ของตนเองนั่นเองนะครับอ่าอันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่รวบรวมจากของนักเรียนมาหมดแล้วนะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับพอเวลาเราพูดถึงพลเมืองดีเนี่ยนะครับก็คือคนที่ปฏิบัติได้ถูกต้องเหมาะสมนะครับทั้งทางสถานภาพบทบาทสิทธิเสรีภาพแล้วก็หน้าที่นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยนักเรียนคิดว่าถ้าทุกคนนะครับปฏิบัติได้ตามนี้สังคมจะเป็นยังไงฮะผลดีมีอะไรบ้าง อ่าสงบสุขใช่ไหมครับมีอะไรครับอ่าทุกคนเนี่ยจะมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีโหเยี่ยมมากครับอ่าจากที่นักเรียนตอบมานะครับสุดยอดทุกคนนะครับทีนี้เราลองไปดูกันหน่อยนะครับพอจะสรุปได้ประมาณนี้นะครับว่าถ้าเกิดเราปฏิบัติตามที่พูดมานะครับตามสิทธิเสรีภาพหน้าที่ต่างๆนานานะครับแน่นอนที่สุดก็จะเกิดความสงบสุขในสังคมแล้วก็เกิดการพัฒนานะครับของประเทศอย่าง ไปได้ไกลมากเลยทีเดียวนะครับเอาละครับถึงจุดนี้แล้วนะครับครูก็รู้แล้วนะครับว่านักเรียนก็จะเข้าใจเรื่องของการเป็นพลเมืองดีนะรวมถึงการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีด้วยว่ามีแนวคิดวิธีการยังไงนะครับครูก็จะมีกิจกรรมมาให้ทำนะครับชื่อว่าพลเมืองดีที่เราทำได้นะครับครูจะมีบัตรคำมาให้ทั้งหมดแปดบัตรคำนะครับแล้วก็ให้นักเรียนลองวิเคราะห์นะครับว่าเอ๊ะการกระทำใดบ้างที่เป็นการกระทำของพลเมืองดีและการกระทำใดที่ไม่เหมาะสมและก็ไม่น่าใช่ของพลเมืองดีนะครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับพร้อมแล้วไปดูกิจกรรมกันเลยครับกิจกรรมชื่อว่าพลเมืองดีที่เราทำได้นะครับมีแปดบัตรคำครับนะครับอ่าอยากให้นักเรียนเลือกบัตรคำนะครับใส่ลงในกรอบที่ถูกต้องนะครับอ่าถ้าเป็นการกระทำที่เป็นของพลเมืองดีนะครับก็ใส่ทางด้านซ้ายมือนะครับถ้าเป็นของ การกระทำที่ไม่น่าจะเป็นของพลเมืองดีนะครับก็ใส่ทางด้านขวามือนะครับ พร้อมยังครับอ่ะมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะครับดูหมิ่นศาสนาอื่นครับอันนี้ดีหรือไม่ดีฮะไม่น่าจะดีเนาะฉะนั้นอ่ะใส่ไปครับ ปฏิบัติตามกฎหมายครับเป็นการกระทำของพลเมืองดีไหมครับโอ้เป็นซี่ใช่ไหมอ่ะเยี่ยมมากครับสนใจแต่สิทธิของตนเองครับอ่าใช่ไหม เออสิทธิเนี่ยก็สำคัญนะแต่ของเฉพาะของตนเองนี่ไม่น่าจะใช่นะครับต้องเข้าใจสิทธิคนอื่นด้วยนะครับโอเคครับเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมอ่าอันนี้น่าจะเป็นพลเมืองดีแน่นอนนะครับ ไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพผู้อื่นอ่าก็น่าจะเป็นพลเมืองดีเช่นกันนะครับมีความซื่อสัตย์ครับ อ่าพลเมืองดีนะครับเยี่ยมมากครับไม่จ่ายภาษีครับโอ้นี้ไม่ดีแน่ๆนะครับ อ่าและสุดท้ายครับทำลายสิ่งแวดล้อมก็ไม่น่าจะเป็นพลเมืองดีถูกต้องไหมครับ เยี่ยมมากๆครับโอ้ถูกทุกคนเลยนะครับอ่าจากกิจกรรมนี้นะครับนักเรียนข้อหนึ่งที่ต้องจำไว้นะครับก็คือว่า นักเรียนเนี่ยจะต้องปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีเนาะเพื่อให้สังคมเนี่ยมีความสุขนะครับทีนี้คำถามครับถามว่า แล้วนักเรียนอ่ะ รู้แล้วว่าอะไรที่ทำแล้วเป็นพลเมืองดีเนาะอะไรที่ไม่ควรทำเนาะนักเรียนจะปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคมได้อย่างไรบ้างครับช่วยนำเสนอหน่อยเร็ว นะครับอ่าคนนี้บอกว่าอะไรครับใส่ใจสิทธิคนอื่นให้มากขึ้นโหเยี่ยมมากครับคนนี้อะไรครับ โอ้โหรับผิดชอบหน้าที่ที่สังคมกำหนดให้โอ้นี่ก็เป็นลึกซึ้งมากนะครับมีอะไรครับปฏิบัติตามกฎหมายโอ้สุดยอดมากนะครับที่ต่อมาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปตามนี้นะฮะ เวลาเราพูดถึงหน้าที่ของพลเมืองดีเนี่ยนะครับมันก็ต้องคิดนะครับว่าเอ๊ะจะทำอะไรได้บ้างนะก็ต้องไปดูที่หน้าที่ใช่ไหมครับว่าควรทำอะไรบ้างข้อแรกเลยครับก็คือรักชาติศาสน์กษัตริย์นะครับอันนี้สำคัญเนาะเป็นสถาบันหลักของประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ต้องเรียกว่ารักแล้วก็ทำนุบำรุงนะครับแล้วก็ ให้ความเคารพนะครับอ่ะประเด็นที่สองที่เป็นหน้าที่ครับคืออะไรครับป้องกันประเทศเนาะรักษาผลประโยชน์ของประเทศเนาะป้องกันประเทศเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปเป็นทหารทุกคนนะฮะเราอาจจะเป็นพลเมืองดีที่คอย ดูแลนะครับว่าเอ๊ะจะมีความเสียหายของผลประโยชน์ประเทศชาติไหมแล้วก็คอยกระตุ้นเตือนนะครับคนที่มีหน้าที่เขาทำงานก็ได้นะครับ นอกจากนั้นมีเรื่องอะไรครับปฏิบัติตามกฎหมายอันนี้ง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับอันนี้เราเริ่มต้นที่ตัวเองได้เลยนะครับมีอะไรอีกครับอ่าบรรเทาป้องกันภัยพิบัติใช่ไหมครับก็อาจจะแบบเวลาพี่น้องในประเทศเรานะครับอาจจะเกิดภัยพิบัติธรรมชาติอาจจะช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือก็ได้หรือว่าบางทีนะครับหรืออย่างการปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาให้ภัยพิบัติเนี่ยมีการเกิดขึ้นที่ยากขึ้นนะครับหรือว่ามีการเกิดขึ้นที่ไม่ค่อยรุนแรงมากนักนะครับมีอะไรอีกครับอ่าสืบสานประเพณีศิลปวัฒนธรรมนะครับอันนี้ก็ใช่นะครับและสุดท้ายก็ครับก็คืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับหกข้อนี้ทำได้ไหมครับ ทำได้เนอะนะครับทำอะไรได้บ้างครับโอ้โหได้ทุกข้อเลยนะครับโดยเฉพาะปฏิบัติตนตามกฎหมายใช่ไหมครับครูจะมีกิจกรรมให้ทำนะครับก็คือผลลัพธ์ของพลเมืองดีนะครับโดยครูจะมีผลลัพธ์ของการปฏิบัติและไม่ปฏิบัติให้นะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีเนี่ยนะครับเราจะมีผลลัพธ์แบบไหนเนาะถ้าเกิดเราไม่ทำล่ะจะเป็นแบบไหนนะครับฉะนั้นแปดคำเนี่ยนะครับที่จะกำหนดให้เนี่ยนะครับจะเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะเราลองมาดูสิครับว่า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะมาจากการปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติเอออ่ามาลองดูกันนะครับพร้อมแล้วนะครับไปดูกิจกรรมกันเลยผลลัพธ์ของพลเมืองดีครับ อ่ะลองพิจารณาดูนะครับเรามีผลลัพธ์อยู่ทั้งหมดแปดผลลัพธ์นะครับเอ๊ะผลลัพธ์อะไรนะน่าจะเป็นของการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีแล้วผลลัพธ์อะไรนะน่าจะอยู่กับการไม่ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีครับ อ่ะลองดูกันเลยนะครับ อ่าพร้อมแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่ะเช็คกันเลยครับสังคมสงบสุขครับอันนี้จะเป็นผลลัพธ์ของการปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติครับ อ่าปฏิบัติสิใช่ไหมถูกต้องเยี่ยมมากนะครับอ่ามีอะไรครับเกิดความขัดแย้งถ้าสังคมเกิดความขัดแย้งเนี่ยคนในสังคมน่าจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีฮะ ไม่น่าจะปฏิบัติใช่ไหมน่าจะเป็นไม่ปฏิบัติตนนะครับเยี่ยมมากครับสังคมวุ่นวายโอ้โหพอๆกันกับขัดแย้งเลยนะขัดแย้งแล้วก็ต้องวุ่นวายด้วยใช่ไหมครับก็น่าจะเกิดจากการไม่ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีนะครับบ้านเมืองเรียบร้อยฮะ ถ้าเรียบร้อยแสดงว่าก็น่าจะใกล้เคียงกับสงบสุขใช่ไหมครับก็น่าจะเป็นผลลัพธ์ของการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีเนาะอ่าเยี่ยมมากครับโจรผู้ร้ายชุกชุมโอ้โหอันนี้แสดงว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้เคารพกฎหมายกันเลยใช่ไหมถ้าไม่เคารพกฎหมายเนี่ยก็แสดงว่าไม่ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีแน่นอนนะฮะอ่ารักษาวัฒนธรรมให้คงอยู่ครับอ่าอันนี้ชัดเจนนะครับน่าจะเป็นการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีนะครับ มลภาวะเป็นพิษโอ้โหอันนี้แสดงว่าทุกคนต่างใช้ทรัพยากรโดยไม่อนุรักษ์เลยใช่ไหมฮะถ้าไม่อนุรักษ์เนี่ยแสดงว่าเป็นไงฮะเป็นพลเมืองดีไหมไม่น่าจะเป็นนะฮะอ่าเยี่ยมมากครับสุดท้ายประเทศพัฒนาครับแน่นอนที่สุดครับการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีจะนำไปสู่เป้าหมายของการประเทศที่พัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าเยี่ยมยอดมากเป็นไงบ้างฮะ ถูกต้องใช่ไหมฮะอ่าแล้วทีนี้อีกนิดนึงนะครับนักเรียนครับอย่างที่บอกนะฮะเวลาเราทำกิจกรรมเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าเอ๊ะเราได้เรียนรู้อะไรบ้างเนาะจากกิจกรรมนี้นะครับก็จะบอกเราว่า เราในฐานะพลเมืองดีของสังคมเนี่ยนะครับก็ต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมถูกต้องไหมเพราะเราเห็นแล้วนะครับว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมเนี่ยนะครับแล้วก็ถูกต้องเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ประเทศเนี่ยพัฒนาต่อไปนั่นเองนะครับ มาที่คำถามข้อนี้ฮะ คำถามข้อนี้อยากจะถามนักเรียนว่าการที่เราจะเป็นพลเมืองดีของสังคมได้นั้นเนี่ยนะฮะต้องมีคุณลักษณะที่สำคัญอย่างไรบ้างครับ อ่ามีอะไรบ้างฮะ อ่าต้องเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมโอ้โหนี้น่าสนใจใช่ไหมเราต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากๆเนาะมีอะไรครับมีความเสียสละโอ้โหสุดยอดมากนะครับโอ้โหตอบมาไม่หวั่นไม่ไหวอ่ะรวบรวมคำตอบนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่สไลด์นี้นะฮะ เวลาเราพูดถึงคุณลักษณะของพลเมืองดีเนี่ยนะฮะเราก็จะมองได้หลายประเด็นเนาะอาจจากที่นักเรียนตอบมานะพอจะสรุปได้ดังนี้นะครับประเด็นแรกเลยนะครับ ต้องขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพสุจริตอ่าใช่ไหมเพราะว่าถ้าเป็นอาชีพสุจริตก็คือไม่ใช่อาชญากรรมถูกต้องไหมครับก็จะต้องทำให้สังคมเนี่ยมีความสุขในระดับหนึ่งเนาะนอกจากนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของการรับผิดชอบใช่ไหมฮะในหน้าที่การงานต่างๆนานานะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมนะกฎหมายกฎระเบียบต่างๆทำตามหมดนะฮะต่อไปครับมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของมีค่านิยมประชาธิปไตยนั่นเองนะครับอ่าเป็นยังไงบ้างครับทำได้ไหม เรามีคุณลักษณะเหล่านี้ไหมฮะมีไหมฮะ มีอ่ามีอะไรบ้างครับไหนพิมพ์มาให้ดูหน่อยสิอ่ามีความกตัญญูโอ้โหนี่น่ารักมากนะครับมีอะไรฮะอ่าเป็นคนรับผิดชอบโอ้โหเยี่ยมมากครับโอ้โหมากันเยอะแยะอันนี้เชื่อแล้วนะครับว่าเป็นพลเมืองดีจริงๆนะฮะ ถึงตรงนี้นะครับนักเรียนก็จะสังเกตว่าหลังจากที่เราทราบแล้วนะครับว่าเอ๊ะคุณลักษณะของพลเมืองดีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนักเรียนก็ยกตัวอย่างมาให้ครูทราบหมดแล้วนะครับทีเนี้ยครูอยากให้นักเรียนวิเคราะห์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่าคุณลักษณะของพลเมืองดีที่นักเรียนมีเนี่ยนะฮะจะส่งผลดีต่อนักเรียนและสังคมอย่างไรบ้างครับโดยนักเรียนแต่ละคนนะครับต้องวิเคราะห์ข้อมูลตนเองใช่ไหมครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะพานักเรียนเนี่ยไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับว่าเอ๊ะมันจะทำออกมาเป็นงานรูปแบบไหนนะครับอ่าแล้วค่อยมาวิเคราะห์ตัวเองกันนะครับอ่ะไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ อ่าตัวอย่างที่ให้นะครับเดี๋ยวช่วยกันทำนะครับช่วยกันทำนะครับครูมีตัวอย่างให้นะครับว่าคุณลักษณะของพลเมืองดีที่ฉันมีนะฮะอ่าตอนนี้ก็เป็นนักสมมติว่านักเรียนชื่อเด็กชายกอไก่นะเด็กชายกอไก่ก็บอกว่ามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานอ่าใช่ไหมทีนี้นักเรียนช่วยครูหน่อยครับถ้าเกิดเขามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานเนี่ยนะครับประโยชน์ต่อตนเองเขาน่าจะมีอะไรครับ อ่ามีอะไรฮะ แล้วประโยชน์ต่อสังคมเขาน่าจะมีอะไรครับอ่าลองดูนะฮะ อ่ะโอเคประโยชน์ต่อตนเองนะครับมีอะไรนะครับอ่าไปลองดูนะครับมีอะไรครับอ่าเป็นคนมีระเบียบวินัยใช่ไหมฮะแล้วก็ได้รับความชื่นชมใช่ไหมครับเพราะอะไรครับรับผิดชอบไงฮะอ่าแล้วต่อสังคมนะครับมีอะไรบ้างครับ อ่าก็จะเป็นเรื่องของการไม่ก่อให้เกิดปัญหาใช่ไหมครับแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขเพราะอะไรครับเพราะรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองได้ดีอ่ะเห็นตัวอย่างแล้วนะดังนั้นนักเรียนก็เอาสมุดกับปากกาขึ้นมานะครับแล้วก็ลองวิเคราะห์ตัวเองสักสิบนาทีนะครับแล้วก็ทำตามตัวอย่างที่ให้ไว้นะครับแล้วก็เปลี่ยนคุณลักษณะของพลเมืองดีเนี่ยนะครับจากของเด็กชายกอไก่นะที่เป็นตัวอย่างนะเป็นของนักเรียนเองนะครับอ่ะพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้ว ทำได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับอ่าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาแบ่งปันกันดูนะแล้วก็ลองให้เพื่อนข้างๆดูหน่อยนะเอ๊ะฉันมีอย่างนี้จริงหรือเปล่านะลองคุยกันนิดนึงนะโอเคนะครับอ่ะทีนี้เรามาที่คำถามข้อนี้กันนะครับ นักเรียนครับนักเรียนได้รับประโยชน์จากการศึกษาเรื่องหน้าที่ของพลเมืองดีอย่างไรบ้างครับ อ่าอย่างไรบ้างครับอ่ะคนนี้บอกว่าอะไรครับอ๋อได้เข้าใจว่าพลเมืองดีต้องทำตัวยังไงบ้างโอ้เยี่ยมมากฮะ อ่าประโยชน์ของพลเมืองดีใช่ไหมครับโอ้สุดยอดมากเลยนะครับมีอะไรครับอ่าได้วิเคราะห์ตนเองด้วยนะครับว่าเป็นพลเมืองดีหรือยังยังเพิ่มเติมอะไรได้อีกโอ้โหเยี่ยมมากนะฮะสังเกตไหมครับเราได้ทั้งรู้ว่าพลเมืองดีต้องทำ แบบไหนบ้างนะครับเราก็ได้เห็นประโยชน์ของการที่ประเทศนี้มีแต่พลเมืองดีไปหมดเลยอีกทั้งเรายังได้มาดูตัวเองนะครับว่าเอ๊ะเราเนี่ยเป็นพลเมืองดีหรือยังนะเราจะเพิ่มเติมส่วนไหนได้อีกใช่ไหมครับ สุดยอดมากๆนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับครูก็เชื่อว่านักเรียนทุกคนนะครับพอได้วิเคราะห์ตนเองแล้วนะครับพอได้เห็นความเป็นพลเมืองดีแล้วนะครับอยากจะมีไอเดียปลดปล่อยแน่นอนนะฮะงั้นจะพาไปสู่กิจกรรมชวนทำนะครับกิจกรรมชวนทำในวันนี้นะฮะอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับเสนอนะครับการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีมาหนึ่งแนวทางฮะ หนึ่งแนวทางนะติดภาพมาด้วยนะโอเคไหมถ่ายรูปแล้วติดภาพมาด้วยนะนะครับจากนั้นนะครับก็อธิบายหน่อยนะครับว่าเอ๊ะความเป็นมาเป็นยังไงนะครับต้องทำยังไงบ้างปฏิบัติตนยังไงนะครับโดยสังเขปนะครับแล้วก็วิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติตนนะครับเป็นพลเมืองดีแบบนั้นนะฮะต่อที่มีผลต่อตนเองนะครับต่อสังคมแล้วก็ต่อประเทศชาติด้วยนะครับไม่ยากไปใช่ไหมพอได้นะโอเคนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าการทำงานออกมานะครับถ้าเขียนส่งครูอย่างเดียวก็รู้กับครูกับนักเรียนสองคนถูกต้องไหมครับฉะนั้นทำเป็นชิ้นงานออกมาครับก็มีทั้งเรื่อง mind mapping นะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องอินโฟกราฟิกก็ได้นะครับอ่าหรืออาจจะเป็นการเขียนบรรยายภาพก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ส่งลงไปในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับที่นักเรียนสนใจนะครับโอเคนะครับอ่าพร้อมแล้วจะรอดูนะฮะอาจจะได้รับข้อมูลดีๆตอบกลับมาด้วยนะครับ อ่าทีนี้นะครับก็มาถึงตรงนี้นะครับนักเรียนครับช่วยครูสรุปความรู้หน่อยครับว่าหน้าที่ของพลเมืองดีเนี่ยมีอะไรบ้างครับแล้วก็ได้ความรู้เรื่องอะไรบ้างอ่าลองพูดให้ครูฟังหน่อยสิครับ อ่าอันนี้ก็จะบอกว่าได้ทราบว่าพลเมืองดีเนี่ยนะฮะก็ต้องทำตามที่อะไรนะครับปฏิบัติตนโดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมโอ้โหสุดยอดนะครับ อ่าเราก็ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีได้เยี่ยมมากครับอ่าประเทศต้องการพลเมืองดีใช่ไหมครับจะได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องโอ้โหตอบมาเยอะแยะมากมายนะครับจากที่ตอบมาทั้งหมดนะครับอ่าก็เอาเป็นว่าครูสรุปให้นะครับ จากที่พวกเราตอบมานั่นแหละนะครับว่า การปฏิบัติตนที่ถูกต้องเหมาะสมตามสถานภาพบทบาทสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของตนเองเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่พลเมืองดีทุกคนเนี่ยควรทำเนาะควรปฏิบัติใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อช่วยอะไรครับส่งเสริมให้สังคมเนี่ยเกิดความสงบสุขเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เจริญก้าวหน้านั่นเองฮะ นอกจากนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำชิ้นงานไปแล้วใช่ไหมครับก็จะมีอีกนิดนึงนะครับลองอยากให้นักเรียนลองคิดโครงการหน่อยครับว่าเป็นโครงการที่ต่อยอดสังคมนะครับให้สังคมเกิดการเรียนรู้ร่วมกันนะครับหรือว่าเกิดการตระหนักคุณค่าของการเป็นพลเมืองดีนะครับเช่นโครงการจิตอาสาช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะใช่ไหมให้ทุกคนแบบได้ลองช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านดูบ้างหรือว่าอาจจะเป็นโครงการสอนการบ้านน้องอะไรเงี้ยเออให้แบบน้องได้เข้าใจบทเรียนเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ครูสอนไปแล้วนะครับก็ลองดูนะครับจะได้สร้างสังคมที่น่าสนใจขึ้นมาด้วยนะครับแต่แน่นอนที่สุดเลยครับการสร้างสังคมที่น่าสนใจขึ้นมานะครับหรือว่าสังคมที่มีคุณภาพขึ้นมาแต่ถ้าเกิดถึงเวลาสอบแล้วทำข้อสอบไม่ได้โอ้อันนี้อาจจะไม่สนุกแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้ครูมีตัวอย่างข้อสอบให้นักเรียนลองทำดูนะครับพร้อมหรือยังฮะไปกันเลยครับอ่ามาดูกันเลยนะครับข้อแรกนะครับถามว่านักเรียนจะปฏิบัติตนตามหน้าที่เป็นพลเมืองดีได้อย่างไรครับระหว่างข้อหนึ่งนะฮะข้ามถนนตรงทางม้าลายข้อสองนะครับทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองครับข้อสามนะครับเล่นกับเพื่อนขณะที่ครูกำลังสอนนะฮะและข้อสี่นะครับขับขี่จักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกนิรภัยครับ ตอบอะไรดีฮะ แน่นอนที่สุดนะครับข้ามถนนตรงทางม้าลายจริงไหมเพราะว่าเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยสามารถที่จะใช้ถนนร่วมกันกับเราได้อย่างถูกต้องนะครับโอ้นี่เยี่ยมมากๆเลยนะครับอ่ะข้อต่อไปครับ การปฏิบัติตนในข้อใดนะครับเป็นการปฏิบัติตนตามคุณลักษณะของพลเมืองดีฮะ อืม ข้อหนึ่งนะฮะไม่ทำการบ้านส่งครูครับข้อสองครับทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจครับข้อสามหยิบดินสอของเพื่อนไปใช้โดยไม่ขออนุญาตนะครับแล้วก็ข้อสี่ครับแต่งกายผิดระเบียบของโรงเรียนและเข้าเรียนสายด้วยเออ อะไรครับที่เป็นการปฏิบัติตามคุณลักษณะของพลเมืองดีครับ โอ้โหถล่มทลายนะฮะตอบมาข้อสองครับเยี่ยมมากครับพอข้อสองเนี่ยการช่วยงานพ่อแม่นะครับการทำการบ้านหรืออะไรก็ตามที่ได้รับมอบหมายเนี่ยเป็นการทำอย่างตั้งใจเนี่ยนะครับก็เป็นคุณลักษณะของพลเมืองดีนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ข้อต่อไปครับ สังคมที่มีพลเมืองดีอยู่จะมีลักษณะเป็นยังไงฮะ โจรผู้ร้ายเพิ่มขึ้นสิ่งแวดล้อมถูกทำลายเป็นระเบียบเรียบร้อยสงบสุขหรือว่าเกิดความสะดวกสบายในสังคมครับน่าจะเป็นข้อไหนฮะ อ่าแน่นอนที่สุดนะครับก็ต้องเป็นเรื่องดีๆใช่ไหมครับเรื่องดีๆที่น่าสนใจที่สุดเลยก็ต้องเป็นข้อสามนะครับก็คือเป็นระเบียบเรียบร้อยและสงบสุขนะครับเพราะอะไรครับเพราะทุกคนรู้หน้าที่ทุกคนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมใช่ไหมครับฉะนั้นความ วุ่นวายความไม่เป็นระเบียบอะไรหรือความไม่สงบก็จะไม่เกิดขึ้นถูกต้องไหมครับอ่าตอบข้อสามครับเอาละครับข้อสุดท้ายครับถามว่า เมื่อนักเรียนปฏิบัติตนตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจนะครับประโยชน์ในข้อใดจะเกิดขึ้นกับนักเรียนครับ ข้อหนึ่งฮะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นข้อสองได้ค่าขนมเพิ่มขึ้นข้อสามมีความรับผิดชอบและมีวินัยนะครับแล้วก็ข้อสี่เรียนหนังสือเก่งและสอบได้ที่หนึ่งทุกปีครับ เราทำตามงานตามหน้าที่อย่างมอบที่มอบหมายอย่างตั้งใจนะครับประโยชน์น่าจะเกิดขึ้นจากอะไรนะอะไรจะเกิดขึ้นกับเรานะอ่าแน่นอนที่สุดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือข้อสามนั่นเองนะครับก็คือเราจะมีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีวินัยมากๆเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้นะครับเราก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพลเมืองดีเนาะ อ่าว่าต้องทำตัวยังไงบ้างนะครับเราได้เสนอแนวทางแล้วนะครับว่าเอ๊ะมันจะมีแนวทางใดบ้างนะที่ได้ทำตัวเป็นพลเมืองดีนะได้ทดสอบตัวเองนะครับว่าเอ๊ะเราเป็นพลเมืองดีหรือยังต้องเพิ่มเติมส่วนไหนนะครับข้อสอบก็ทบทวนเรียบร้อยแล้วฉะนั้นวันนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับตามที่นักเรียนต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะจบลงแค่นี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ